สวัสดีครับพบกับช่องสุริโยชาแนลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุริโยชาแนลด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ มากินหมูกระทะนะครับ หมูกระทะร้านแผ่นดินครับ ร้านแผ่นดินอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ตรงฝั่งนู้นก็เป็นทุ่งนานะครับ ติดถนนใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ ผมไปตักมานะครับ มีหอยแครงมี มีหมึก มีกุ้ง มีแซลมอนด้วยครับ นี่แซลมอนครับ ดูในกระทะครับ กระทะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ ย่างไม่ทันครับ คนกินกินเร็วเกิน
ไฮมา
นี่ครับ บรรยากาศด้านในนะครับ
นางเยอะหรอ
นะครับ ร้านใหญ่มากครับ คนเยอะ คนแน่นทุกวันครับ นี่ สามชั้นย่างครับ นี่ครับ จิ้มน้ำจิ้มนะครับ
เขาเดินไปสั่ง
น้ำจิ้มก็อร่อยอยู่ครับ อืมครับ ขอกินแป๊บนึงครับ
เอายำหอยเอายำหอยกุ้งละเอายำหอย
อืม อร่อยครับ อร่อยครับ อืม ผัก ผักมาเป็นสวนเลยครับ พริกเข้ามาเป็นสวนเหมือนกันครับเนี่ย แซลมอนชิ้นโตๆครับเนี่ย โตไหมโตเลยเนี่ย จะย่างเลยครับ กุ้งครับ กุ้ง
ไม่ต้องใส่เนื้อแซลมอนมาฝั่งนี้
รอ เอามาฝั่งนี้ก็ได้นะ
กินแบบคุมมัน
นี่นะครับ มาแล้วครับ ลิ้นจี่ปั่นนะครับ ลิ้นจี่ปั่นร้านน้อง แผ่นดินบุฟเฟ่นะครับ นี่ครับ มีโลโก้นะครับ ครับ เราจะมากินดูว่ามันอร่อยไหมนะครับ ผมขอกินก่อน อืม อร่อยใช้ได้เลยครับ ลิ้นจี่ปั่นผ่านนะครับ รับประกันจากสุริโยครับ นี่ครับ ดูครับ นั่งกินสองชั่วโมงแล้วครับ ดูหมดแล้วครับ เริ่มหมดแล้วครับ
ว่ามันบ่นอะไรวะคนเดียว มึงถ่ายเละขนาดนี้คือประจานตัวเองมาก
โน่น ตรงโน้นหมดแล้วครับ
จานมาก
<laughs>
มึงควรถ่ายตอนที่